สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแป้งเครปมิกะจัง เป็นยังไงบ้างนะคะ กรอบไหมนะคะ กรอบจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ กรอบมากนะคะ กรอบ บาดปากเหมือนสโลแกนเลยนะคะ สโลแกนกรอบบาดปาก กรอบมาก กรอบนาน เนี่ยค่ะ กรอบละเอียดเลยนะคะ อืม โอ้โห เต็มบ้านนะคะ เต็มบ้าน เนี่ยค่ะ กรอบแตกกระจายนะคะ ทั้งแผ่นเลยนะคะ นี่ กรอบจริงนะคะ การันตีนะคะ กรอบมาก กรอบนานด้วยนะคะ ใครที่ซื้อแฟรนไชส์นะคะ อ่า คือ ไม่ต้อง คือไม่ต้องกลัวเลยว่าแป้งไม่กรอบนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่สโลแกนกรอบบาดปากนะคะ ทั้งแผ่นเลย ละเอียดยิบเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ทั้งแผ่น <laughs> เนี่ยค่ะ ใครที่ซื้อแฟรนไชส์ไม่ต้องกลัวว่า จะเสียใจนะคะ ตัวนี้การันตีค่ะ ความกรอบหอมอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ